ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางหวยลาวนะครับ สูตร 2 เม็ดเนาะ โค้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง ของงวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 นะครับ ครับผม กะก่อนเฮาสิเข้าไปรับชมนะครับ บ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับพี่น้อง ตัวเลขทุกตัวนะครับ บ่าวหลองก็ได้มาจากการคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ บ่าวหลองให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม กะบ่สนับสนุนเล่นการพนันเด้อครับเนาะ เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับเนาะพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้กะของงวดที่แล้วนะครับพี่น้อง กะผมก็ฟัน 8 ไปนะครับเนาะ ในสูตรนี้นะครับ สูตร 2 เม็ดนะครับ ผมก็ฟัน 8 ไปกะเข้า 80 กับ 81 ตัวกลับนะครับ เพิ่นออก 18 นะครับเนาะ 18 บนนะครับ ส่วน 80 กะไปถืกตัวล่างนะครับ ล่างชุด 6 ตัวนะครับเนาะ 80 นะครับเนาะ อันนั้นกะบางพื้นที่เพิ่นก็เล่นนะครับ เล่นเป็น 2 ตัวล่างนะครับเนาะ 80 นะครับผม ครับพี่น้อง กะเดี๋ยวเฮากะไปรับชมกันเลยนะครับเนาะ สำหรับตารางวันเนาะ เลขตารางวันของบ่าวหลองนะครับผม งวดนี้สิมี 1 อยู่บ่เนาะพี่น้องนะครับผมเนาะ ก็อย่าลืมเด้อครับ วันพฤหัสนี่ ส่วนมากเพิ่นสิเป็นเลขเบิ้ล เลขหามนะครับ บ่าวหลองมัก 4 นะครับ 9 นะครับผม แล้วก็ 7 นะครับ 7 2 นะครับ 5 นะครับผม แล้วก็ 0 นะครับเนาะ 497250 นะครับเนาะ เลขไอ้กำลังวันผมนะครับเนาะ กะผู้ใดมักกะลองเอาไปจับเบิ่งเด้อครับเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม กะบ่ว่ากันนะครับ กะบัดนี้กะตัวเด่น 3 ตัวนะครับ ที่บ่าวหลองสิให้แนวทางนะครับ มี 497 นะครับ 497 แล้วก็ 705 นะครับ 705 เนาะ แล้วก็ 927 นะครับ 927 แล้วก็ 047 นะครับผมเนาะ แนวทางหวยลาวนะครับ สูตร 2 เม็ดนะครับพี่น้อง กะเอาตัวใดเนาะบัดนี้ครับเนาะ สูตร 2 เม็ด กะบ่าวหลองมัก ในงวดนี้นะครับ บ่าวหลองมัก 9 มัก 9 กับมัก 7 นะครับพี่น้อง บ่าวหลองมัก 9 กับมัก 7 นะครับ งวดนี้เนาะ แต่เดี๋ยวเฮาก็สิเอามาจับคู่นะครับ 9 กับ 7 นะครับ 9 กับ 7 เนาะ จับคู่ จับคู่ก็จะเป็น 90 นะครับ 92 นะครับ 94 นะครับผม 95 99 นะครับ นะครับพี่น้อง 90 92 94 95 99 นะครับ ส่วนตัว 7 เนาะ เดี๋ยวนะครับพี่น้อง ผมลองขยับไปจักหน่อยก่อน เพราะว่าใกล้กล้องบ่ได้นะครับ เพิ่นขยับเนาะ ส่วน 7 ก็มี 70 นะครับ 72 เนาะ แล้วก็มี 74 นะครับ แล้วก็ 75 นะครับผม 79 นะครับเนาะ นี่ครับผม กะลองเลือกชมเบิ่งเด้อครับพี่น้องเนาะ มักไผมักนั้นนะครับ เฮาทุนน้อยเฮาก็เลือกชมเอานะครับ ถ้าผู้ใดทุนหลายก็ลองรูดเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ลองรูดเบิ่งนะครับ ส่วนตัวรองเนาะ ตัวรองกับบ่าวหลองก็สิจับเอาในตารางนะครับ ตัวรองนี่คือจับให้พี่ๆเบิ่งนะครับเนาะ ตัวรองนะครับ ตัวรองก็มี 24 นะครับ 25 นะครับ มี 25 เนาะ แล้วก็ 20 นะครับ แล้วก็ 45 แล้วก็ 05 นะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็มี 24 25 20 45 05 นะครับ อันนี้คือตัวรองที่บ่าวหลองจับเอาในตารางนะครับเนาะ บ่าวหลองจับเอาในตารางนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆ น้าๆ นะครับเนาะ ก็เพื่อสะดุดตานะครับ เพื่อสะดุดตาเนาะ ก็ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นที่บ่าวหลองมักนะครับ ตัวเด่น 2 ตัวเนาะ ที่บ่าวหลองมัก เด่น 2 ตัวงวดนี้นะครับ ก็มี 92 นะครับ 92 แล้วก็ 97 97 มี 97 แล้วก็ 75 นะครับ 75 นะครับพี่น้อง ส่วนตัวรองนะครับ ส่วนตัวรอง ตัวรองกันนี่ครับ ขอ 99 อีกสักตัวครับพี่น้อง ที่บ่าวหลองมักนะครับ เพราะว่าวันพฤหัสนะครับ เพิ่นก็อาจสิเป็นเลขเบิ้ลได้เนาะ แม่นบ่ครับ วันพฤหัสเพิ่นอาจสิเป็นเลขเบิ้ลได้นะครับ นี่ครับผม กับพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเนาะ มักไผมักมันนะครับ ถ้าผู้ใดมักก็ลองแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ กับบ่าวหลองก็ย้ำตลอดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับพี่น้องเนาะ บ่าวหลองก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ กะส่วนตัวฟันนะครับเนาะ กะอันนี้เด่นเนาะ เด่น 9 กับเด่น 7 เนาะ เด่น 9 กับเด่น 7 เด่น 9 กับเด่น 7 รูด 9 นะครับพี่น้องเนาะ บ่าวหลองมัก 9 นะครับ งวดนี้เนาะ 9 กับ 7 แต่ว่ามัก 9 หลายกว่านะครับพี่น้องเนาะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้อง มักไผมักมันนะครับเนาะ ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้กะบ่าวหลองกะขอกำลังใจเช่นเคยนะครับ ก่อนสิออกไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้กะบ่าวหลองกะขอให้พี่น้าทุกคนนะครับ กะมีโชคกันเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้กะสวัสดีครับ